นับค่ะ ครบไหมดูดู เอานี่ด้วย กินทั้งก๋วยเตี๋ยวกินทั้งอันส้มตำได้ดาวเนี่ยโอ้ย ฮะ ขึ้นไปเอาถุงมาใส่ผักให้แม่เนี่ยนี่ เดี๋ยวนั่นเด้ส้มตำอ่ะ วันนี้กินก๋วยเตี๋ยวส้มตำนี่แหละ
50
รวมเลยเด้อจากกี่บาท
เนี่ยฝรั่งมาอยู่บอกก็เห็นเมื่อกี้
อันอยู่บ้าน
บ้านนี่
แต่แกอยู่น้ำหนูตลอดแกบ่ได้ไปใส่
นึกว่าเราไปนอก
บ่ได้ไปว่าสิไปนี่ล่ะยังบ่รู้จ้ะว่าสิไปธุระ แต่ว่าอยู่ไทยมากกว่า
ตัวอยู่บ้านเมืองใหม่นี่เนาะ
วันนี้เรามาซื้อก๋วยเตี๋ยวให้พ่อลูกเมื่อนี่
ว่าอยู่ไปเห็นพญาเจ้าเสือ
อยู่จ้ะแกอยู่นั่นล่ะขาแกไม่ค่อยดีเลยไม่ค่อยอยากให้แกออกมา นับครบไหม155 บาท
140
ฮะ
อันนี้ไม่ร้อย
มาให้ยายเพชรนับให้ เดี๋ยวเอาแบงค์ 20มาก่อน
ไม่ครบเหรอ ไอ้นี่อันนี้เท่าไหร่
อันนี้100แล้วอันนี้90 90กับไอ้นี่60 65เป็น155อันนี้100แล้วนะ
140นับที่นี่เท่าไหร่นี่
อันนี้10
10
ผักครบยัง
ครบเลยจ้ะ เอาส้ม
เดี๋ยวเพชรหยิบเอาก็ได้ไม่เป็นไร
อย่างมาให้มาเอาผักใส่ให้ก็ว่าใส่เด้ เพิ่น ว่าหยิบผักใส่กินกับตำบักหุ่ง
ไปเลยก็ได้แล้วนะ
ไป แล้วเรา
เออห่อนแกะ
เอาไปแฟน ไปนี่แหละ กลับบ้านวะนี่ เออ เอา แฟนต้องข้างหน้านี่ บ่เฮ็ดหยังดอกมื้อนี้
ตึก
ฮะ อะไร อะไรทำไมมันมืดอย่างนี้ ไปแล้วพี่น้องไปเจอกันอยู่บ้านละมาซื้อ ก๋วยเตี๋ยวตำบักหุ่งวันนี้มาเฮ็ดกับเขาวเดี๋ยวพ่อใหญ่วันพี่น้อง บ่แม่นทำเองนะ ไปซื้อมาว่างหัน น้ำ ตรงนี้
เขาอยู่ตรงนี้
แค่เหรอ มันเท่ากันล่ะ ดู
หรือเปล่า
นี่เลยของพ่อ ของพ่อใหญ่ต้องพิเศษพี่น้องจานใหญ่ เน็ต กินส้มตำเน็ตไม่อยากก๋วยเตี๋ยวเลยสั่งส้มตำ ป่ามาเดี๋ยวเทน้ำ ให้พ่อใหญ่กัน อันนี้เหลือหน่อยนึงเดี๋ยวไว้ จะเอาไว้คลุกข้าวให้คุณซิมบ้า
เอาไหม
พ่อใหญ่แกไม่ใส่น้ำตาลเลยแกใส่แต่พริกอย่างเดียว เทจวดลงไปหลด ชอบกินน้ำตก ส้มตำ ใส่พริกอีกก่อนเผ็ดเด้อ เบิ่ง อันกินก๋วยเตี๋ยว ค่ะ น้องแม่ตั้งกล้องจังซี่แล้วบัดนี้ โอ้แดดแดดแสงแดดกิน ส้มตำป่าก่อน
ตามป้า
แม่น ตำป่าตัวนี้
กินหอยเชอรี่
จะกินอย่างก็มากินเถอะ เอา แสงแดดไม่เข้าเด้อ
มันแจ้ง
ฮ้อนมาก
ฮะ
ฮ้อน
ฮ้อนหยัง
มันฮ้อน
เอาก็ดึงเก้าอี้ออกมาอีก กินมัน กินไปได้ดอกเป็นบ้า ป้าดอัน หัวหอยน้องฝนชอบหัวหอย ว่านี่บ่ค่อยมักปานใดเด้ ใหญ่หลายก็ได้
ยำยากมาก
เหนียวมันบ่
เหนียว ตอนที่กินตำปลาก็ไปทานแล้วมันลุยหอยผู้เดียวเลย
กินแล้วบ่แล้วเลยพ่อไอ้แม่ลูกคุณ พี่ไปโรงเรียนยังเหลือน้องอยู่ ตัวยุ่ง เขามีการแข่งขันที่โรงเรียนวันนี้น้องฝนเลยไม่ได้ไปไปแต่ น้องชาย
แล้วเขาก็ถามความสมัครใจด้วย
ปรากฏว่าน้องฝนปฏิเสธเลยถ้าการแข่งขัน
อ้าวไม่รู้จักวัฒนธรรมไทยมันจะไปที่ยังไง
เกิดคืออยู่ประเทศไทย อันล่าล่าอีหลีได้รู้จักวัฒนธรรมไทยพี่น้องเบิ่งดูลูกสาว
รู้จักแต่วันสงกรานต์ ไปไทยได้แน่นอนเก่งอยู่แล้ว
จัก
แต่ว่าวัฒนธรรมไทยวิชาพระพุทธศาสนาไว้เรียนบักเก่งได้เกรด4พู้น
ภาษาอังกฤษด้วย
เกรด4 2 3อัน
ซิมบ้า
ไม่
เอาตีนไปถีบพัดลมเดี๋ยวพัดลมล้มนี่พ่อมึงตีอีกบันทีเนี่ย
มีอังกฤษของพื้นฐานของครูประไซแล้วก็ของครูอรุณาแล้วก็ อีกคนหนึ่งของครูนะ
โอ้ยเผ็ดนะว่าไม่เอาเผ็ดแม่คือเผ็ดแถบอะเนาะ
แต่คณิตได้
ป๊าด
3.5 เฮ็ดมาเต็มที่แล้ว เนาะ ตอนนี้ครูใส่คะแนนพี่นวลได้ตอนนั้นอะ คณิตเกรด1อะนางไห้เลย
ผิดก็ผิดโพสนี่นะ
มันก็ว่าอยู่มันเขาเรียนตลอดสอบมันก็สอบ
เด็กมันหลายไปน้อง 2-3 พันคน ครูก็เลย ตรวจ ใส่ผิดใส่ถูกคะแนนสอบ นั่งไห้ก็แบบ
เอาน้ำไหม
จะเอาอยู่
เอาน้ำเย็นๆหรือน้ำเย็น
น้ำเย็นน้ำไม่เย็นน้ำไม่เย็นมันเผ็ด ท่าน เผ็ดแล้วกินน้ำเย็นยิ่งเผ็ด
ก็มักกินน้ำเย็นมาก
มันแห้งเผ็ดถึงว่า มันไม่หายเผ็ดเพราะอะไรล่ะ ว่าก็ว่าไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้พ่อกินพุ่นเด้อมื้อนี้ ลูกสาวลาเพิ่น ความที่อยากกินก๋วยเตี๋ยว มานั่งเรียนกินขนมไอ้ตำปลากันมา
แม่จะไปทำไปได้จากโมง
ตามปกติ โรงเรียนเลิก
ปกติแม่ออกจากบ้านจากโมง
3:15
แต่ตอนนี้นะ
3 โมง
ตั้งแต่ที่ซ้อมไปตองกลับดึกมาก
จะบอกให้พ่อไปรับ4 โมงอยู่ 4:30อยู่ให้นั่งรออยู่หน้าเซเว่นน่ะ
แล้วจังมายังมายินอ่ะ
แม่ก็โหรถ สองแถวมาด้วย ลงอยู่หน้าเทเวนโด
ก็บอกให้คุณโจ้ไปส่ง
ไปลงอยู่ไซละโอ้ย หน้าเทเวนโดนั่นพ่อไง มอง ขนส่งเก่าหันน่ะ จอดหนูทิ่มหนูไว้หันละ มันก็นั่งถากูโจมาเปิดลงยิ้มมัน
เดี๋ยวเรียนฟรี
ตัว คิดว่าสั่นติ จำทางกลับบ้านถือว่า
ถือ บางคนก็ยังจำบ่ได้ ก็จำได้ประมาณ ไม่ประมาณ3 อาทิตย์กว่า
มันอย่าสับสนอีหยังว่าทางเลี้ยวของจำง่ายก็ดอตรงอย่างเดียว มาเลี้ยวเข้าตรงอันสี่แยกเป๊ปซี่ ทางแยกไปหนองประจักษ์ไหม เขียนปึ้งครึ่งอยู่น้องสามโรงเลี้ยวเข้าซอยเข้าหน้าบ้าน จำบ่ได้ก็จักสิว่าจังไหนล่ะ
ที่ได้แต่ก่อน <laughs> จำได้แต่โรงเรียนยังเหมือนกับบ้าน
ถ้ามันเข้าซอยเล็กซอยน้อยก็สิว่าไปอยู่มาเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลัง ถ้าไม่เข้าหนองสำโรงก็ขับตรงมาเลี้ยวเข้าเลี้ยว ซ้ายตรง สะพานลอย พ้นโลตัสแม่นบ่
เขาไม่ได้ให้สะพานลอย เขาเอิ้นถนนลอย
อืม อืม ถนนลอย
ไม่อยาก เออมันกระถือเด้ล่ะ
มาอีกแล้ว หลานเยตุ คนหลังเขา ถนนลอย ถนนสายถนนด่วน
แต่ว่านี่ถนนมันลอยเนาะ ไม่อย่าไปว่าปันพี่เตืองฟังเด้อ
สิบอกคู่คู่อยู่ เบิ่งเบิ่ง ลูกศิษย์เจ้าเรียกถนนลอย
แต่ว่านน ที่อยู่หนองคายวันเห็นเขาแบบเฮ็ดไกลมาก
อันนั้นมันสนันถนนอันนั้นแล้ว เรียกถนน อะไรนะ รอบ ถนนวงเวียน วงแหวน <laughs> วงเวียน <laughs> ถนนรอบวงเวียน <laughs> วงแหวน
เงาปืดเลย
ไม่ไปถึงขอนแก่นโคราชพุ่นน่ะ
เหรอ
วงแหวนถ้าวงเวียนอะมันหนองประจักษ์
ของเฮาก็คือแป๊บตึกลงอ่ะ
เขาทำรถภาวะรถติด ถ้าใครจะไป โคราช ให้ไปสายนั้นไม่ต้อง อ้อมมาทาง รอรถติดไฟแดงนะไม่ขึ้นถนนสายด่วนเลย วงแหวนวงเวียนโอ้ยจะออกแต่วงแหวนอะไรเลยนะ ไอ้วงอะไรนะ
วงเวียน
วง แหวน
วงกลม
วงช่างหาวงอย่างไร อย่างหัวพ่อแม่ลูกเอ้ยสองคนแม่ลูกนี่ เรียกถนนวนไปวนมาเลยล่ะเนาะ
ก็ยังมองตาว่าไม่จ้ะ ถ้าอยากไปจริงๆไม่ต้อง
ถนนวงแหวนถ้าวงเวียนหมายถึงถนนวง หอนาฬิกาเนี่ยเขาเรียกวงเวียน ถ้าถนนยาวๆวงแหวน วงอย่างก็วงเถอะ
อยู่เมืองกาญว่ามีแต่ถ้าแม่อยากแบบ ไปทางนู้นที่มันสูงๆไม่ต้องไปบึงโขงหลงมันจะเป็นโนนขึ้นลงขึ้นโนนขึ้นอยู่ค่ะ
บึงกาฬเขาจะทำสะพานไทยลาวตัว แห่งที่ห้า
เอ้า เพศเราดิล่ะหนองคาย
คนนั่นแหละบึงกาฬเนาะ
มันเห็นเขานั่งซักผ้าด้วยตอนนั้น สายดาวเหมือนยาว
ยังหมดทำอยู่ สักเบี้ยวไปบุ เขามีโครงการมา2-3 ปีหรอ
นี่เหมือนจังได้
มันมีหลายทางคืออย่างนี้ข้ามลาวไม่ใช่มันมีสะพานเดียวฝน
มันจะยางไปยุ จะมาเจอทับพี่เขาใช่ไหม
ว่ายน้ำเข้าเหมือนไอ้ว่ายน้ำข้ามเหมือนโตโน่เป็นอย่าง
บอกย่าน นั้นพญานาคดึงขาแล้วมันจม
อัน
ยังว่ายน้ำบะแข็งอยู่
เดิน เดินข้ามโลกไม่จำปะ ทำอีอย่างที่โลกต้องจำไหมว่ายข้ามเหมือนโตโน่เป็นอย่าง กะลอนน้ำมันหันไหมผูกเอวหันน่ะ
แม่เป็นอย่างเขาคือมีความเชื่อว่าบึงโอ้ยว่าพี่หนองคายมีพญานาค
โอ้ยมันตั้งแต่สมัยไหนเนาะเขาก็สืบทอดประวัติกันมาหั่นล่ะ
เกิดขึ้นได้ง่ายอย่าง
อ๋อสมัย มันสิบ่มีอีหลีบ่ตั้งแต่200-300พันปีพุ่นน่ะ เขาก็จะเป็นคำตำนานเล่าสู่กันมาหั่นล่ะ
ปัจจุบันยังมีไหม
บ่ฮู้ บ่เชื่อก็บ่ลบหลู่บ่ฮู้ทางที่ดีว่าจั่งซี้โลด
พญานาคมาทำลายคนใช่ไหมบ่
อืม
มันคือตอนนั้นเนาะ ที่ว่าแม่พาไปคำชะโนดนะแล้วมันจะตื่นรูปภาพพญานาคที่มันเป็นรูปปั้นนะ
อืม
มันที่ว่าของแท้เว้ย
กินไปกินมาเข้มมัน ไปแล้วพี่น้อง
ลืมปิด เลย
เหลือแต่มะเขือเทศ
นี่ขอบักนาว
สวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่เนาะค่ะก็ขอบคุณที่ติดตามที่เข้ามารับชมแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์เข้ามา ออกความคิดเห็นเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยเผ็ดพี่น้องเลย และก็ พามาโม้ กับสาวน้อยบางคนไม่ไปโรงเรียนนี่แหละ เบิ่งด้วย กินก๋วยเตี๋ยวแล้วบ่แล้ว สวัสดียัง โอ้ย เผ็ดได้หันหน้าปากรวยๆอยู่บ่แล้ว บ่แล้ว
นี่
พ่อบอกว่ากินก๋วยเตี๋ยวอย่ากินขนมกินก๋วยเตี๋ยวอย่ากินส้มตำถ้ากินส้มตำอย่ากินก๋วยเตี๋ยว
ตกลงกินทุกอย่าง
ฟาดสองรายการ โง่ฝน